สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุมสุขคนนะจ้า คอกระสีแหบๆหน่อยหนึ่งเด้อจ้า ตอนนี้ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮือนได้โอนเด้อจ้า ก่อนกลับตะแคกสาวนอมก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง สองสาวน้องพาแซบเด้อจ้า ถ้าประการใดก็ขอโทษขออภัย สบายดีพี่น้องสาวนอมก็ตื่นแต่เช้าๆมารีวิวเฮือนในโอนให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า ก่อนกลับตะแคกจ้า ก็สิประมาณนี้จ้า เข้าเมืองทางในเลยเด้อจ้า ทางหน้าเพิ่นสิใส่ประตู แก้วจ้าทางหน้า แต่ว่า ใส่อัน ให้มันสว่างห้องเพิ่น ห้องตรงนี้ก็แม่นห้องไอ้อ้นใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็ประตูทางเข้า ตอนนี้ก็เข้ามาในบ้าน เพิ่นก่อสิแล้วล่ะพี่น้อง ห้องก็ ก็สิแล้วแล้ว อันนั้นก็ใส่ประตูกระจกกระจก ประตูกระจกตอนนะ เพิ่นก็ขึ้นแล้วไปใส่ประตูกระจกเอา อันนี้ก็ห้องไอ้โอน บริเวณรอบบ้านเด้อจ้าเพิ่นก็สำเร็จแล้วได้พี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ใส่ประตูกระจกห้องน้องลุง น้องลุงก็สิหัดได้ได้หัดนอนอยู่ อยู่คนเดียวแล้วพี่น้องบัดนี้ แม่ก็สิหัดให้เพิ่นนอนคนเดียว อันนี้ก็เพิ่นสิใส่ประตูกระจก เอา เรียกว่าก็อลูมิเนียม กระจกแว่น ยังข้างนี้ยังบ่ได้ก่อสร้างสิก่อมื้อนี้แหละจ้า แล้วแหละพี่น้องสร้างก่อสร้างหลายคนสร้างสี่ห้าคน อันนี้ก็เป็นเฮือนครัวเพิ่น เฮือนครัว อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำ เอออันนี้เป็นเฮือนครัวพี่น้อง ว่าผิดขอโทษขออภัยเด้อจ้า หลังบ้าน อันนี้ก็สิเป็น ห้องน้ำ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนครัว เพิ่นยังบ่ก่อมื้อนี้ก่อก็แล้วแหละพี่น้อง สงสัยสร้างก่อมันนี่ก็สิแล้วเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหลังบ้านเลยจ้า กว้างเติบพี่น้องหลังบ้าน เพิ่นก็ปลูกผักปลูกมีใส่ตอนนี้เพิ่นกำลัง ปลูกเป็น หน่อไม้ใส่หน่อไม้เพิ่นก็ปลูกมันก็คืนจับไปแล้วพี่น้อง ต้นมะม่วงสะอ้นกำลังขึ้นพี่น้อง อันนี้ก็ต้นอ้อย ต้นมะมีเพิ่นมะมีหนังเพิ่นก็ขึ้นแล้ว บรรยากาศยามเช้าก็ สิประมาณนี้พี่น้อง แดดก็ออกแล้ว หมอกก็ตกลงมาแล้วก็ งาม อันนี้ก็ต้นมะเขือโหดบ่ต้นมะนาว เบิ่งรอบๆข้างรอบข้างเด้อพี่น้อง เบิ่งข้างๆว่าสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง จ้ะ มันติดกับกำแพงเพิ่นเลยเด้อ ข้างทางพี่ กว้างเติบเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิเป็นความจริงแล้วพี่น้องเอ้ยโอนใกล้สิได้มาอยู่แล้ว เพิ่นมาอยู่แล้วสะน้องก็ได้เที่ยวมาหาเพื่อนเอาเลยพี่น้อง ห้องนอนสะอ้นห้องนอนน้องลุงพี่น้อง อันพี่น้องหลายคนหลายคนถามเนาะว่าเพิ่นใส่อันนี้บ่สะอ้นนี่ เพิ่นใส่แต่ทางนอกพี่น้อง อันกันความร้อน ทางในเพิ่นสิใส่เพดานเด้พี่น้อง เพิ่นเลยบ่ได้ใส่ทางในเพิ่นสิตีเพดานเพิ่นเลยบ่ได้ใส่ เพิ่นใส่แต่ข้างนอกนี่ มันก็บ่ร้อนเด้พี่น้อง ตอนนี้น้องนัดกะ เฮ็ดหยังเนาะน้องนัด
ล้างถ้วยอยู่จ้า
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
ตื่นแต่ดึกตื่นกับสาวน้อง น้องนัดหาตื่นดึกก็ได้พี่น้องเอ้ย ตื่นมากันนึ่งข้าวล้างถ้วยพี่น้อง จบแต่แท้ พอวันไม่น้อยมีลูกผู้เดียวก็จบพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยในโอนหากะ เพิ่นก็จะได้สร้างอันบล็อกมาอีกมื้อนี้ แล้วเพิ่นก็จะไปซื้ออัน ส้วมล้างส้วมมัน อืมอันนั้นก็ หัวสะโครก ซื้อหัวสะโครกแล้วก็ ซื้ออะไรแนวอยู่อะไรพี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็สิได้เมื่อพร้อมสาวน้อมบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เมื่อเทื่อสาวน้อมก็สิเมื่อกับน้องลุงสองคนจ้า ดินเพิ่นน่ะบ่ได้กว้างไอ้อ้นค่ะมันมันมันยาวลงไปพี่น้อง แต่เปรียบน้ำยาวนี่แหละอันนี้ก็กำแพงเนาะอ้อม เนี่ย หน้าบ้านก็กว้างก็ยาวลงไปเลย ก็บ่ได้กว้างปานใด ฮอดบ่สิบสองเมตรดินนี่เรื่องกว้าง เฮือนไอ้อ้นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอเบื่อสาวน้อมเด้อจ้า ดอกไม้เพิ่นก็ปลูกใส่พี่น้องงามงามดอกอันนี้ฮะสาวน้อมมากมาก กำลังเหลืองกำลังบาน งาม สาวน้อมสิเก็บขี้เหงื่อให้เพิ่นก่อนแล้วเพิ่นจูด เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ตกสิเก็บเก็บแล้วไปไว้ทางข้างแล้วให้เพิ่นจูดให้ช่างจูด ต้นมะบวบเพิ่นก็ กำลังงาม ก็ ก็มื้อนี้ก็แล้วแหละพี่น้องสร้างก่อ ทางหลังก็แล้วแล้วก็เพิ่นก็สิขุดห้องน้ำเพิ่นก็สิเอาครอบลงเลยมื้อนี้ โอ้ไวๆพี่น้อง อันสร้างเพิ่นก่อไวเพิ่น บ่ได้พักเลยพี่น้อง ตอนเที่ยงก็พักกินข้าวแล้วก็ต่อเลยบ่ได้พักเซาเมื่อยเลย ทาสีเข้าไปให้งามนะพี่น้องใส่ให้มันครบทุกอย่างแล้วให้งามมาสะอ้นนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ใส่กระจกแก้วเอาอันนั้น เอาให้อันนั้นมาติดใส่เองเลย อัน กระเจ้าผู้กระเจ้าเฮ็ดกับแว่นกับกระจกหั้นนะ ให้กระเจ้าใส่ให้เพิ่น มันหลุดออกหลุดเข้าได้โอ้ยงามพี่น้อง แจ้ง ห้องน้องลงห้องน้องลงก็ใส่ ห้องไอ้อ้นก็ใส่พี่น้อง มื้อนี้ก็สร้างกสิก่อส้นนี้กับส้นทางนั้น ก่อแล้วแล้วเพิ่นก็โบกโบกโบกท่าดินมาที่เทพื้นพี่น้อง บางเทื่อเพิ่นก็บ่บ่โบกเทื่อแต่ท่าดินมาก่อนเพิ่นจั่งเทพื้น เพราะว่าพื้นยังบ่ได้เท ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนพี่น้อง มันบ่มีดินเอาเข้า การที่ซื้ออันทรายก็แพงมาถมต้องเอา ดิน ดินก็ถึกรถละสี่ร้อยห้าร้อยบาทละพี่น้อง เอามาถมก็ ไอ้อ้นแล้วก็เฮ็ด คันแม่นเฮา ซื้อแพงมันก็บ่ย้านบ่พอ เงินบ่พอเรือนพี่น้อง ต้องประหยัด เก็บห้าเก็บสิบใส่ เก่งขนาดเลยพี่น้องเอ้ยอ้นสนอมก็นับถือเพิ่นเลย แม่เลี้ยงเดี่ยวพัดได้เรือนเป็นหลัง บ้านเพิ่นก็สิใส่ชื่อบ้านปันรักพี่น้อง เพิ่นสิใส่ทางหน้า เพิ่นสิให้กับเจ้าแกะสลักให้เพิ่นว่าแกะสลักให้ว่าบ้านปันรักเพิ่นว่า ม่วนอีกชื่อก็ได้เพิ่นก็ ตั้งชื่อให้ก็ม่วนม่วนสะอ้นบ้านปันรัก ประตูเพิ่นก็ประตูทางใหญ่นี่ก็ งามพี่น้อง แต่ว่าแพงงามก็แพง สองหมื่นเนาะพี่น้องผ้า บาทละสองหมื่น งามพี่น้องเงินไอ้โอนนี่ต้องงามสนอมว่า บัดเฮ็ดแล้วแล้วล่ะ อันแม่ไผก็ อยากให้พ่อวัน กับทีมงานเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ติดต่อมา หาสาวอ้นก็ได้เด้อจ้าสาวนอมก็ได้ สิบอกเพิ่น เอฟ ซี อยู่ลาวหั้นนะพี่น้อง ใครต้องการแบบเฮือนคือไอ้อ้น เพิ่นเฮ็ดให้ได้ คันบ่ไกลได้พี่น้องคันบ่ไกลจากบ้านเพิ่นหลาย ค่าสร้างก็บ่ได้แพงพี่น้องรวมๆก็ เรื่องเฮือนไอ้อ้นก็ถูกอยู่แสนเอ็ดค่าสร้าง สำหรับคลิปนี้สาวน้อมก็ขอลากันเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อมพาแซ่บเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สาวน้อมเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอขอบใจ